มาดูตัวเลขดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์กันดีกว่าค่ะ ตัวเลขเขาก็จะมีพลังงานของเขานะคะ เขียนกลุ่มตัวเลขชุดเหล่านี้ไว้ที่หน้าลายเลยค่ะ ดึงดูดในเรื่องของการเงินได้ดีมากๆค่ะ เลขสองเป็นเลขแห่งดาวจันทร์นำมาประกบกับเลขสาม เลขสี่ เลขหก และเลขเก้า จะช่วยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ได้ดีมากๆเลขสามหมายถึงพลังและการเคลื่อนไหวประกบกับเลขสอง เลขหก หรือไม่งั้นก็เลขเก้าก็ได้ค่ะ ส่งเสริมในเรื่องของการเงินการงานได้เหมือนกัน เลขสี่หมายถึงคำพูดประกบกับเลขสอง เลขหก หรือไม่งั้นก็เลขเก้าก็ได้นะคะ ส่งเสริมในเรื่องของการเงินได้เหมือนกันค่ะ เลขหกหมายถึงเงินและความสุขนำมาประกบกับเลขสอง เลขสาม เลขหก เลขเก้าก็ได้ค่ะ ช่วยดึงดูดเงินเข้าในกระเป๋าได้ดีมากๆ เลขแปด เลขแห่ง infinity เมื่อนำมาประกบกับเลขสอง หรือเลขเจ็ด ก็ดึงดูดในเรื่องของการเงินอำนาจบารมี เงินก้อนใหญ่ ดึงดูดคน ดึงดูดโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามาเหมือนกัน และเลขสุดท้ายนะคะ เลขเก้า ดาวพระเกตค่ะ เลขนี้นะคะนำมาประกบกับเลขสอง เลขสาม เลขหก ก็จะช่วยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกันค่ะ ลองทำดูนะคะ เขียนไว้หน้าไลน์เลยค่ะ